สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ส่งข้อความผ่านไลน์กลุ่มของพรรคประชาธิปัตย์ แสดงความรับผิดชอบต่อผลการเลือกตั้ง ด้วยการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค ซึ่งเมื่อหัวหน้าพรรคลาออกจะทำให้กรรมการบริหารพรรคทั้งหมดสิ้นสภาพตามไปด้วย โดยจะต้องจัดให้มีการหยั่งเสียงและเลือกตั้งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ภายใน หกสิบ วัน นายวันอยู่บำรุงผู้สมัครสสกทมของพรรคเพื่อไทยโพสต์ข้อความหลังพ่ายแพ้ในการเลือกตั้ง โดยแสดงความยินดีกับนางสาวรัชนกศรีนอก ว่าที่สสกทมพรรคก้าวไกล โดยประกาศว่าพร้อมเป็นแรงสนับสนุนให้ฝั่งประชาธิปไตยและฝากดูแลพี่น้องประชาชนแทนตน ส่วนตัวขอทำหน้าที่ผู้แทนของประชาชนนอกสภาต่อไปคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้มีมติเห็นชอบให้ใช้งบกลางฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในมาตรการช่วยส่วนลดค่าไฟของประชาชนตามที่คณะรัฐมนตรีได้เสนอไปแล้ว จากการเพิ่มขึ้นของค่า เอฟ ที เดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก